เราเป็นผู้เตรียมพร้อม ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการเตือนย้ำกล่าวให้พวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ชีวิตของเราเนี่ย ไม่รู้ว่าวันไหนอย่าเพลิดเพลินเฮฮา อย่าไปตั้งอยู่ในความสนุกสนานจนเกินไป ให้มองดู แต่ว่าตามไม่จริงชีวิตของเราทุกคนนะ อย่าไปคิดว่าอายุมากแต่ก่อนจึงจะไปก็ไม่ใช่ พร้อมที่จะไปได้ทุกโอกาสทุกเวลา เหมือนกับ มะม่วง มันออกดอกออกมาแล้ว เมล็ดเล็กๆมันก็หล่น <coughs> พอใหญ่ขึ้นมาก็หล่นหล่นในทุกโอกาส แต่ถึงยังไงมะม่วงสุก มะม่วงทุกลูก ไม่มีลูกไหนที่จะข้ามปี พอมันสุกแล้วก็หล่นทุกต้นทุกลูก มันเปรียบเทียบกับชีวิตของมนุษย์เหมือนกันนะลูกหลาน เกิดมาแล้วพร้อมที่จะหล่นได้ทุกเวลา ลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่แต่ผลที่สุด มะม่วงทุกลูก <laughs> มีการร่องโรย ไม่มีลูกไหนที่จะ <coughs> อยู่ได้ตลอดไป ถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตของพวกเราก็ลักษณะอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครที่จะ อยู่ได้ตลอดไปชีวิตของมนุษย์ มันถึงจุดจบของมันเมื่อแก่แล้วก็ แก่เจ็บตายแล้วก็ในที่สุดนะ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย พวก เราท่านทั้งหลาย ที่หลวงพ่อได้ยิน ตั้งอยู่ในความประมาทสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮา คิดว่าตัวเองจะไม่ตาย <laughs> พอจากนั้นก็หายเงียบไป พวกเราท่านทั้งหลายเห็นไหม พวกเราเกิดใหม่ใหญ่ที่หลังนะ ประเทศชาติชาติไทยของเรา ตั้งแต่รัฐบาลมานี่ กี่นายกล่ะ ที่ล่วงโรยไป แล้วก็เนี่ย เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน กับรัชกาลที่หนึ่ง จนมาถึงที่ 9ก็ล่วงโรยไปนายกรัฐมนตรีก็ล่วงโรยไป พ่อแม่พี่น้อง วงศาคณาญาติของเรา ก็ร่วงโรยไปแต่โทษทั้งนี้ทั้งนั้น หลวงพ่อไม่ให้ตั้งอยู่ในความ ท้อแท้อ่อนแอนะ ไม่ได้คิดว่าให้พวกเราเห็นมรณะภัยแล้วก็นึก ให้มีความกลัวตายอย่างนั้นไม่ใช่นะ ให้คล้ายๆกับว่า มีความตายอยู่เบื้องหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปจุดนั้นเราควรจะทำตนยังไงคิดยังไง ทำยังไง สิ่งที่มันชั่วชั่วคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วนะ อย่าทำเสียเลยดีกว่า พอเรามีจุดจบอยู่ข้างหน้า เพราะว่าเราออกจากชาติภพนี้ชาตินี้ไปแล้ว ตามหลักของพุทธศาสนาคนที่คิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว จะลงทางต่ำนะลูกหลานนะ ตกนรกหมกไหมเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันกว่าจะกลับตัวขึ้นมาหมุนกลับตัวขึ้นมาเป็นมนุษย์นะ ในหลักของพุทธศาสนาเห็นไหมนะ เพราะเตมีใบ เตมียะ ในทศชาติ10 ชาติของพระพุทธเจ้า พอท่านเกิดมา ท่านระลึกชาติได้ เกิดมาตาย ที่ชาติที่แล้วเนี่ย พอ ท่านเกิดมาแล้วท่าน นั่งอยู่ในพระเพลาพระเพลาคือนั่งในบนตัก บนตักพระบิดา บนตักพระบิดาพระบิดาก็ไปนั่ง เพราะด้วยความรักเอาเด็กตัวเล็กๆตัวแดงๆมานั่งอยู่บนพระเพลา จากนั้นก็วินิจฉัยคดีความ พอวินิจฉัยขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์พูดง่ายๆบัลลังก์ตัดสินคดีความ คนนี้โทษประหาร คนนี้ จำจองตลอดชีวิต คนนี้ติดคุกเท่านั้นเท่านี้ <laughs> ทีนี้เด็กที่นอนอยู่ข้างอยู่พระเพลา ได้ยินเสียงพระบิดา ตัดสินคดีความอย่างนั้น โอ้ตาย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  ข้าเกิดมาชาตินี้ เกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินอีกแล้วตาย ชาติที่แล้ว ชาตินั้น เรา เป็นพระเจ้าแผ่นดินตัดสินคดีความ ตกนรกถึง 80,000 ปี พึ่งพ้นมา พึ่งพ้นจากนรกมาเนี่ยกลับไปจะไปกลับเป็นไปตกนรกอีกแล้วนะ พระเตมีใบ เตนี่ก็โอ้ ข้าเนี่ยต้องอด กั้นลมหายใจตายดีกว่า ทีนี้ เทวดาอยู่บนเศวตฉัตร อยู่ในพระราชวัง เทวดาเนี่ยเคยเป็นแม่ เป็นพระมารดาของ เตมียะในอดีตชาติ ท่านก็แสดงตนให้ปรากฏออกมาว่า ลูก เกิดมาก่อนที่จะเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่ของง่ายนะ เกิดมาก่อนที่จะได้สร้างการเกิดมาจะต้องสร้างคุณงามความดีอีก สร้างบุญสร้างกุศลไม่ใช่จะสร้างบาปนะลูกนะ สร้างบุญสร้างกุศลอีกต่างหากเพราะนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยอย่าไปคิดสั้น ต้องคิด กล่าวกว้าง กล่าวไกล มีทางออกอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกทั้งนั้นแหละ จากนี้ต่อไปนะ ลูกนะ ให้ทำตนเป็นใบ้ เป็นใบ้ เป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาเป็นคนใบ้เป็นคน พิกลพิการ แล้วมีทางออกต่อไปในอนาคต ตั้งแต่บัดนี้ไปนะลูกนะ นั่นแหละพระเตมีใบ้ก็เลย รู้ เพราะ เทวดาเป็นที่มารดาแนะแนว จากนั้นพระเตมีใบก็ไม่พูดไม่ร้องห่มร้องไห้ จะให้กินนมก็ได้ไม่กินนมก็ได้ พอใหญ่ขึ้นมาเขาก็เลี้ยงใหญ่ๆขึ้นมา แต่เขาก็ทำนายนะ โหรหมอดูหมอเดา เขาก็ทำนายว่าเตมียะเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นใหญ่ มีเป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ ในแผ่นดิน พระบิดากับ พระมารดาพระประยุรญาติทั้งหลายก็ฟู เพราะว่าโหรทำนายใช่ไหม พอต่อมา พออายุมากขึ้นมา เป็นหนุ่มขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมา ไม่พูดไม่กล่าวไม่อะไรเลยท่าน ตาย เอามดแดงกัดกันแล้ว เอาช้างให้มา เพื่อให้มันกลัวก็แล้วทำยังไงก็แล้ว แต่มีใบเนี่ยเฉย ถ้าเขาเอาไปตากแดด เอาไปตากแดด เอาที่มันจะร้อนไหมเอาไปตากแดดนะ ให้มันร้อน เตมีใบก็บอก สมัยตกนรกนะ ร้อนกว่านี้ เตมีใบ ตกนรก ไฟนรกเผาร้อนกว่านี้ภาษาอะไร ตากแดดร้อนเพียงแค่นี้ นะ ใครเขาบันทึกถึงนรกทุกอย่างเลยว่างั้นแหละ หอกแหลนเหลาเข้ามา เขาแค่ว่าหอกแล้ววิ่งเข้ามาเพื่อจะทำให้กลัว แต่มันเด็กทั้งหลายที่เล่นด้วยกันวิ่งหนีหมด แต่มียะเนี่ยนอนเฉย เอ้ย ถ้าจุตกอยู่ในนรก หอกแหลนเหลาเขาแทงเรานะ มันมากกว่านี้ <laughs> ไม่ต้องกลัวกลัวทำไม หอกแหลนเหลาอยู่ในนรกแต่แทงเราเคยผ่านมาแล้วนะ นั่นแหละ คล้ายๆกับคล้ายๆมีอะไรเกิดขึ้นมีแต่คิดถึงนรกตลอด นรกมันทุกอย่างเลยมีพร้อม การทรมานทางด้านจิตใจของสัตว์นรกนะ ผลที่สุดก็ <laughs> พวกโหรทั้งหลายเขาก็บอกว่า เตมียะเตมีใบ เป็นคนเจเนียดจันไร ถ้าเก็บไว้ในบ้านเมืองเนี่ย คงจะบ้านเมืองจิบหายวายป่วงนะ ต้องเอาไปฆ่าทิ้งเท่านั้นแหละเอาไปฝังดินนะ พูดนะโหรก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกันนะ <coughs> ที่แรกว่าจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ผลที่สุดว่าจะเป็นเจเนียดจันไรอีกทีนะ พระเจ้าแผ่นดินก็เอา อุ้มขึ้นรถเข้าไปให้เพชฌฆาตเอาไป ฆ่าทิ้ง ตอนนั้นแหละ พอ เตมีใบออกไปนอกป่าเท่านั้นแหละ แสดงความ <coughs> องอาจกล้าหาญขึ้นมาเลยทีนี้ <laughs> ทั้งที่แต่ก่อนเป็นง่อยเปี้ยใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่แล้ว จับ งอนรถขึ้นมาหมุนเลยงั้นแหละ <laughs> เป็นว่ากำลังของเตมีใบเหมือนกับ ช้างสาร ช้างสาร10 ตัวนั่นนะกำลัง <laughs> ใครมาแปลว่า จะมาสู้ไม้ไหนอย่างไงเตมีใบ มีความเก่งกาจสามารถทั้งนั้นเลย นี่แหละสมัยนั้นคือ พระพุทธเจ้าของเรา ท่านมองเห็น นี่แหละ มากล่าวถึงพวกเราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นอย่าตั้งอยู่ในความประมาท สรุปแล้วนะ ถ้าเราตายไปแล้ว ออกจากโลก ชาตินี้แล้วนะ ไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหน ถ้าไปสู่สวรรค์หรือว่าไปสู่ความสุขความเจริญที่เราคิดดีทำดีพูดดี มันก็ต้องไปทางดีใช่ไหมล่ะ ถ้าเราคิดตรงข้ามคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วใครใส่เจ้าของ ผลในสุดมันจะลงไป แบบที่ว่านะ ไม่รู้จะไปนรกหลุมไหนเพราะนั้น เราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว พวกเราทุกท่านนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ให้ทางนั้นให้ฟังเตือนกันนะ กล่าวกันเตือนกันอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะลูกหลานนะ พอเราเกิดมาได้พบพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในสิ่งที่มันไม่ดีนั้น ให้คิดทำแต่สิ่งที่ดี ถ้าคิดทำที่สิ่งที่ดีแล้วเนี่ย เรามั่นใจ เมื่อโลกจากโลกนี้ไปเราก็ไปสู่สุคติ ความสุขความเจริญต่อไปสัมปรายิกภพนะ เพราะนั้น ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะพิจารณาเนืองๆให้พิจารณาเรื่อยๆพิจารณาแบบต่อเนื่อง เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความ แก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ แน่นอนเลย เราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เราจะต้องพัดพราก จากลูกศิษย์ลูกหาจากศรัทธาญาติโยมจากวัดวาศาสนาจากพ่อจากแม่ จากวงศาคณาญาติจากครูบาอาจารย์ จากลูกศิษย์ลูกหานะเราจะต้องพัดพรากแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นต่อไปภายภาคหน้านะ เมื่อเราพัดพรากแล้วนะเราจะต้องได้รับผลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ กรรมดีและกรรมชั่วนะถ้ากรรมดี ก็พาไปในทางที่ดี ถ้าเราทำกรรมชั่วกรรมชั่วก็จะไปพาไปในทางที่ชั่วนะ ตกนรกหมกไหมเป็นสัตว์เดรัจฉานช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่เป็นได้ทั้งนั้นถ้ากรรมชั่วพาไปนะ ถ้ากรรมดีพาไปก็ไปสู่สวรรค์ชั้นพรหมไปเกิดเป็นมนุษย์ มากมาย กรรมดีพาไป เพราะนั้นเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สิ่งที่มันไม่ดี อย่าทำ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะลูกหลานนะ <coughs> วันนี้เป็นการกล่าวย้ำเตือนนานๆ หลวงพ่อจะได้พูดได้กล่าวอย่างนี้ให้ลูกหลานได้ฟัง เป็นแนวความคิดนะ <coughs> เป็นแนวความคิดในหลักของพุทธศาสนาให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษานะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรนะท่านี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัมมา
สันตังภวะ
ติโต สัพพะเวรมาติ กันโต เนมบุโต จตุวังภา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินาสตุมา
เตภวัตวันตรายโย สุขีทิ ขายุโก ภาวะภิวาทนาสีลิสานิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอา
ยุวันโน สุขัง
อาลายาสาสัทธาตถากาเต
อาจาราสุปฏิทิตา
สีลัญจายัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสติอุชุภูตันจดัตนัง อันดาลิโตติตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตาสมาตาทานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อนุยุนเชธเมธาวีสารังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา